มาถึงกล้องอยู่ทางซ้าย มีคนอยู่ทางแน่นอน แต่เราก็ต้องไปทางบ้านเล็กก่อน เผื่อจะมีคนสักคนสองคน ให้เราได้จิ้ม ไหนนะ อาจจะละ สองคนจริงด้วยนะจ๊ะ เอาไม่ใช่ คนหนึ่ง พี่เขาเข้ามาทำไมนะ นี่แหละ แป๊บแล้ว มีคนอยู่แถวนี้ คนหนึ่งไหมนะ มันจะหูขึ้นนะ ต้องมีคนอยู่แถวนี้แล้วคนหนึ่ง อยู่นี่ เรียบร้อย มีคนปั่นคนหนึ่ง น่าจะมาจากฝั่งนี้คนหนึ่งนะ หรือไม่ก็มา แป๊บนึง จะเปิดกล้อง เดี๋ยวเพิ่งมา เอาไปแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่ทัน อ๋อเห็น เห็น เห็นคนอยู่ฝั่งนั้น ไปเอากล้องหน้าก่อน ตีทิ้งไปเลย My God น่าจะวางภาพก่อน จริงด้วย แล้วก็จะพับอะไรก่อน พังไม้ทิ้งแป๊บ มีเวลาเหลือเฟือ แล้วก็ไปไว้ตรงนั้น อย่ามาแตะเต็งเรารู้นะว่าอยู่ตรงนี้นะ เคยเห็นจัมสแกร์ ฉบับ อันนี้น่าจะปั่นเสร็จแล้ว แต่ว่าจิตรกรมานี่นี่นะ นั่งได้สองรอบเลย ใช่ใช่ ยังไงก็ต้องเอาพ่อหนุ่มคนนี้ก่อน ได้ฮาร์ดหนึ่งรอบ ได้นะฮาร์ดหกสิบวิหรือเปล่านะ โอ้โห สตันอย่างนาน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เครื่องไปจะจุกอยู่ฝั่งนู้นหมด เปิดกล้องขึ้นมาตามสเต็ปเมนโจเซฟ ปรุง อ้าว มีคนอยู่บ้านใหญ่หนึ่งคน แล้วก็สะพานหนึ่งคน แล้วฝั่งนู้นสอง คิดว่านะ จ้าเอ๋ตัวเอง นี่แน่ ฮ่าฮ่า แกโดนแล้วล่ะ สวัสดีคนตรงนี้มีใครอยู่ไหมจ๊ะ สาม สอง หนึ่ง นี่ นี่ นั่งอีกรอบนะ พี่ไม่รีบ น่าจะมีคนฝั่งนี้อีกสัก มีจริงด้วย ตายแบบทั้งไม่ทันได้เล่นเลย <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลย ออกจากเครื่องไม่ได้เหรอจ๊ะใบเป้ ออกจากเครื่องไม่ได้เหรอจ๊ะเบเบ้ อ่านักบวชหญิง จุดแล้วไหมนะเครื่อง ปั่นอะไร ลุกขึ้นมาซะดีๆนักบวชหญิงเดี๋ยวฉันไปหาเอง เฮ้ยเฮ้ย นักบวชหญิงวิ่งไปหาท่อ ตีอะไรนี่ อืม อยู่ข้างบน ชั้นสอง เฮ็ดอีหยังอ้าย ใช่ชุดว่ายน้ำสกินทอง แบบนี้มันต้องจัดแล้วเปล่าล่ะ <laughs> ดูสเต็ปสเต็ปการเล่นก่อน อืม